สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมกินข้าว กินไปคุยไปค่ะพี่น้อง กินจนลืมอิ่มกันเลยทีเดียว ข้าวหมดหม้อเลยแหละเมนูนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ปุ้ยก็จะหยิบยกจากข้อความนะคะ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนค่ะ เว้านัวหัวม่วนกันค่ะ แต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ผู้ใดคิดแบบใดมันก็บ่ผิดดอกค่ะ เพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตครอบครัวมันต่างกันแค่นั้นแหละค่ะ
ผักก็จะมีถั่วลันเตานะคะ ไข่ต้ม ถั่วงอกลวก มีขิงสดพร้อมพี่น้อง อันนี้ผักสลัด <laughs> เก็บมาไม่ได้ให้คนไทยไปค่ะอันนี้ เพราะว่าผักสลัดหาจากไสก็ได้ ตั้งใจเก็บมาไว้สำหรับจัดจาน ติดใจ นี่ท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม ผัก เอื้อยเพิ่นกินผักชีลาวบ่เป็นนะคะ ก็เลยบ่ได้ให้เขาเจ้าไป เห็นไหม คือมันยังสวยอยู่ เก็บตั้งแต่วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็วันพุธ เห็นไหม ยังเขียว เวลาเราเก็บมาก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ซับนะคะ ซับน้ำกับกระดาษทิชชู่ แล้วก็ห่อใส่ถุง เอาไปแช่ตู้เย็น มันก็สิเก็บผักได้ดนขึ้นนะคะ เนี่ย ปุ้ยใส่แบบนี้ หรือว่ามีกระปุกก็ใส่กระปุกค่ะ ป๊าด ได้ผักชี <laughs> ไอ้ขึ้นกุ้ยช่าย ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ติดมาด้วย เพราะชอบเก็บผักหลายๆ อย่างมา นี่แหละเมนูที่ชอบกินประจำ <laughs> ที่กินบ่อยก็คือยังกินเหมือนเดิมค่ะ ชอบอะไรที่แบบมีข้าว มีน้ำพริก มีผักไข่ต้มนี่แหละ ให้แต่มีผักกินได้หมด พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ กินง่ายๆ วันนี้กินไปก็จะเล่าไปนะคะ วันนี้จะพูดเรื่องอะไรดี หัวข้อวันนี้นะคะ พ่อแม่ไม่สำคัญเหรอ <laughs> 10 ปีมันนานไป ไม่คิดถึงพ่อแม่เหรอ อันนี้ก็คือจะโดนคำถามบ่อยมาก เพราะว่าเราไม่ได้ไปนะคะ เมืองไทยนานนะคะ นั่นแหละ ถ้านับจริงๆก็เกือบ 10 ปีค่ะ ความคิดถึงอ่ะ มันก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะ พ่อแม่สำคัญไหม ก็ต้องสำคัญอยู่นะคะ ต่อให้เขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาก็สำคัญกับเราค่ะ แต่อย่าลืมว่าเราก็มีครอบครัวนะคะ เราขอเลือกแบบว่าไปยามสะดวกดีกว่า ทุกวันนี้ก็คือความคิดถึงก็สามารถติดต่อกันได้ค่ะ เทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ โทรวิดีโอนะคะ วิดีโอคุยกันทุกวันน่ะ คุยกับแม่นะคะ ส่วนพ่อนี่คือ ตั้งแต่มีปัญหานะคะ ให้แม่นะคะหย่าร้างกันนะคะ ก็คือไม่ได้ติดต่อนะคะ แต่อย่างที่ปุ้ยเคยบอกก็คือดูอยู่แบบห่างๆ อย่างแม่เนี่ยก็คือเรา support ตลอดไม่เคยขาดทุกเดือน แต่ว่าอย่างพ่อเนี่ยก็คือแบบ เมื่อก่อนเราก็ support ตลอดเหมือนกัน ตอนช่วงที่เวลาไม่ทำงาน หยุดเป็นปีๆ หรือตอนช่วงโควิด แต่ทำตัวเองนะคะ มันก็ต้องมีการหยุดนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกเล่าในหลายหลายคลิปนั่นแหละ คือปกติแล้วคือพ่อแม่นะคะ ถ้าทำงานได้ ก็สมควรที่จะทำนะคะ เลี้ยงดูตัวเอง ถูกไหม แต่อย่างปุ้ยอะที่ต้อง support แม่อะ ที่แม่ไม่อยากให้แม่ทำงานเพราะอะไร เพราะว่าแม่เคยผ่าตัดนะคะ แล้วแม่เขาก็ทำงานนะคะ ส่งเสียเราเรียน สมัยก่อนน่ะ ทำงานค่าแรง 40 บาท พี่น้อง แม่นั่น ตอนสมัยเนี่ยเรียน ปวช. นะ แม่รับจ้างจำได้ เขาน่าจะขึ้นค่าแรงให้ประมาณ 70 80 90 นี่แหละ กว่าเพิ่นสิเก็บเงินได้ 3-4 พันส่งให้เฮาน่ะ แล้วทีนี้ พอตอนจำได้เลยว่าตอนสอบ ปวช. ปี 3 นั่น เพิ่นผ่าตัด แล้วหลังจากนั้นก็คือบ่สามารถเฮ็ดงานหนักได้เลย แล้วทุกวันนี้นะคะ สภาพ ขอแค่เดินได้ พยุงตัวเองได้ก็ดีเท่าไหร่แล้วนะคะ อย่าให้ถึงขั้นไปทำงานเลยนะคะ เพราะเราอะสามารถดูแลได้ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ปุ้ยนะคะ ก็ได้รับความรักและก็การสนับสนุนนะคะ จากบุคคลรอบข้าง <laughs> แล้วก็จาก FC นี่แหละนะคะ จากคนที่เข้ามารู้จักเรานี่แหละนะคะ เอ็นดู พูดง่ายๆเถอะ ทุกวันนี้แม่นะคะ เขามี <laughs> คนจ้างเขาไปหั่นผักอยู่เด้อค่ะนะคะ เพิ่นก็ทำให้เพิ่นมีหมู่นะคะ ได้เว้านั่นแหละ หั่นผักนิดๆหน่อยๆ เขาบ่ได้ให้ยกของหนักอิหยังดอกนะคะ ถ้าแกทำงานได้น่ะ แม่ปุ้ยเขาไม่เกี่ยงอยู่แล้ว เขาทำอยู่แล้ว เมื่อตอนที่เรายังเด็กอะ ถ้าเสาหลักของครอบครัวดูแลไม่ได้นี่นะคะ เมียนะคะ ก็ต้องดิ้นรนนะคะ เพื่อให้ลูกได้กินอิ่มท้อง แม่นบ่ล่ะ แม่เราทำงานมาโดยตลอดอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือแกป่วย ให้แกพักรักษาตัวเถิดนะคะ คือบางคนต้องรอแก่ชราใช่ไหมล่ะ ถึงต้องหยุดทำงานให้ลูกส่งเสียอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ายังป่วยอยู่เงี้ย ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยนะคะ ก็เราที่มีกำลังยังมีแรงอยู่นะคะ เราก็ส่งเสีย ก็ดูแลรักษาค่ะ เดี๋ยวนี้โทรไปบางเทื่อก็เห็นเขาเจ้าหั่นผัก คนในตลาดนั่นล่ะ เพิ่นเอิ้นไปซอยหั่น พอได้ค่าแรงอยู่ ได้พอค่าขนมค่ะ เขาเอิ้นก็ไป เขาบ่ได้เอิ้นก็บ่ได้ไปนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะแม่สุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว 2 วันดี 4 วันไข้ ถ้าฝนตกก็ยังป่วย <laughs> ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ไม่ได้ออกไปทางไหน พอยามเฮาว่างนี่เฮาโทรเป็นชั่วโมงหมดมื้อ โทรศัพท์ทิ้งไว้จั่งซี้ก็ เฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดงานบ้าน โทรกลับบ้านไป ส่วนใหญ่ก็นี่แหละ แม่ก็ชอบต้มไข่ <laughs> น้ำพริกนะคะ ต้องมีติดตู้เย็นเสมอ คือเราจะตำ เวลาเราตำน้ำพริกอะ เราจะไม่ละลายน้ำ แล้วก็ใช้ไว้ในตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ เวลาจะกินค่อยมาละลาย อันนี้ปุ้ยละลายน้ำแล้ว แต่อันกระปุกใหญ่ที่ปุ้ยเก็บไว้นั่นบ่ได้ละลาย มันก็สิเก็บกินได้อีกมื้อนึงอยู่ดอก ขนาดแต่คนอยู่เมืองไทยอยู่ใกล้ๆ บางเทื่อกว่าสิไปยามพ่อยามแม่ได้ก็ต้องท่าเทศกาลแม่นบ่ล่ะ ท่าวันหยุด ใครสะดวกนะคะ สามารถไปเยี่ยมยามพ่อแม่เจ้าของได้ทุกปี ปีหนึ่งไปสองสามครั้งนะคะ ก็ดีแล้วค่ะ มีโอกาสก็ไปเลยค่ะ ส่วนตัวปุ้ยนั้นนะคะ ปุ้ยจะรอไปตอนที่สามีปุ้ยสะดวก เพราะว่าไหนๆ ก็รอมาตั้งแต่นู้นจนถึงตอนนี้แล้วก็ต้องรอให้ถึงที่สุดแหละ เราก็ต้องเห็นใจสามีเราด้วยนะคะ เพราะว่าสามีเราทำงานนะคะ ซัพพอร์ตเรา ดูแลเรา จ่ายทุกค่า แล้วคนอื่นก็ไม่ต้องเปรียบเทียบเหมือนกันนะ โอ้ สามีฉันก็จ่ายซัพพอร์ตนู่นนี่นั่น อันนั้นเข้าใจนะคะ การดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต แตกต่างกัน วิถีคิดไม่เหมือนกัน ภาระหน้าที่การรับผิดชอบไม่เหมือนกัน อย่างวันหนึ่งถ้าเราไม่ทำงานเราก็มีรายจ่ายเท่าไหร่ เมื่อเรารับงานมาแล้วเราก็ต้องทำให้เสร็จก่อน มันก็ยังต้องมีค่าปงค่าปรับโดนนั่นโดนนี่นะคะ การทำธุรกิจ บางทีอ่ะ ทั้งๆที่คุณไม่ผิดเลย อยู่ๆอ่ะ คุณก็โดนหมายศาลก็มีนะคะ แล้วคุณก็ต้องไปขึ้นศาลตามหมายนัด ไม่ไปก็โดนครั้งละ 2,000 ป๊าด เขาบอกเราเรื่องเนี่ย ข้าวหมดไม่รู้ตัวนะ <laughs> กินไปคุยไปมันสิเพลินก็เป็นแบบนี้แหละ ขอย้ำนะคะ ใครที่สามารถไปเยี่ยมไปยามพ่อแม่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเมืองไทยหรือต่างประเทศ สามารถไปได้บ่อยๆนะดีแล้วนะคะ ยินดีดีใจด้วยค่ะ คนรอบข้างปุ้ยที่ปุ้ยรู้จักที่เป็นคนไทยอ่ะ เขาก็ยังไปคนเดียวไปบ่อย ปีหนึ่งเนี่ยไปได้สามทีสี่ทีก็เคยเห็นมาแล้ว ถ้าแกไปไม่ได้ไปแบบเร่งด่วนน่ะ แกกลับมาแกก็จะเอาของมาฝากประจำ เพราะว่าไปมาหาสู่กันบ่อย ส่วนใหญ่ของฝากปุ้ยก็คือปุ้ยขอเอาเมล็ดผัก <laughs> ส่วนใหญ่ปุ้ยจะซื้อแล้วก็ให้ไปเอา เพราะว่าบางคนก็ไปหาแม่ปุ้ยนั่นไง แต่ถ้าบางคนนี่ก็คือบอกเขาล่วงหน้าเลยว่าอยากได้เมล็ดอะไรนะ อย่างปีนี้อยากได้เมล็ดผักกาดขาว พี่จะไปล่าสุดเนี่ย ก็ได้มาทำให้ปุ้ยมีปลูกไง ตอนล็อตแรก แล้วอีกล็อตหนึ่งมันมาช้า ก็เลยปลูกไม่ทัน หนาวมาก่อนมันบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง แล้วต้นก็ตาย อันรุ่นหลังที่ปลูกไปอ่ะ ที่รอดอยู่ก็น่าจะมี 30 ต้นที่กอใหญ่ ก็อีกอย่างนึงนะ เรื่องพ่อเฮา บางอย่างเราก็ไม่อยากจะพูดลงโซเชียล <laughs> นะคะ อะไรมากมาย แล้วก็บางทีเราก็จะเกริ่นพูดนิดๆหน่อยๆ แต่บางทีอ่ะมันก็มีเรื่องราวนะคะ มากมายกว่านั้น เอาง่ายๆ ขนาดแม่เรายังอยู่บ้านไม่ได้เลย ต้องระเห็จระเหินนะคะ ขนาดเป็นเจ้าบ้านยังต้องมาอยู่กรุงเทพนะคะ คือบางคนน่ะ เวลาเขาเก่งเขาก็จะเก่งเกี่ยวกับลูกกับเมีย เขาไม่เก่งกับคนอื่นหรอกนะคะ อยู่ใกล้มันก็จะอันตราย ดังนั้นก็แบบว่า อยู่ห่างๆ ไม่ให้รู้ที่อยู่ค่ะ จะประมาณนั้นเนาะ วันนี้ปุ้ยก็ขอตัวก่อนนะคะท่านผู้ชม ปุ้ยจะไปเติมข้าว อ้วนกับข้าวนี่แหละพี่น้อง <laughs> ทุกวันนี้ก็อวบอ้วนจนแบบเสื้อผ้าใส่ไม่ได้อยู่แล้ว โอเคค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ